สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกพลูด่างเอาไว้สร้างความร่มรื่นให้กับบ้านค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แต่พอมองพลูด่างเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความเย็นสดชื่นนะ ที่จะปลูกวันนี้นะคะ ก็คือจะปลูกให้เป็นพุ่มสวยกลมแบบนี้ทันทีด้วยกระถางที่เราใช้ในการปลูกกล้วยไม้กันค่ะ กระถางแบบนี้เนี่ยจะมีรูรอบด้านแบบนี้เลยนะคะ ถึงจะรูเยอะแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาปลูกพลูด่างได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยดาวจะปลูกพลูด่างให้เป็นพุ่มสวยกลมๆในกระถางแบบนี้ได้ยังไง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวต้องไปหากิ่งพลูด่างก่อนค่ะ สำหรับพลูด่างก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะพลูด่างถือว่าเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศแล้วก็ยังเป็นไม้มงคลด้วยค่ะ มีหลากหลายชื่อเลยนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยก็คือราชินีหินอ่อนค่ะ มีพลูงาช้างพลูแอปเปิลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ ยิ่งตัดเขาก็จะยิ่งแตกค่ะ อย่างกิ่งนี้ที่เราตัดเนี่ย จะเห็นว่า พอเราตัดปุ๊บแตกยอดออกมาถึง 4 ยอดเลยนะคะ หลังจากที่เราไปตัดกิ่งพลูด่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเน้นเป็นพลูแอปเปิลค่ะ เพราะว่าใบใหญ่แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวไป หากาบมะพร้าวนะคะ เอามาฉีกแบบนี้ นี่นะคะ มาฉีกวางรอบๆก่อนค่ะ เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราวางกาบมะพร้าวสับเรียบร้อยทีนี้วัสดุปลูกของเราค่ะ วันนี้วัสดุปลูกของเรานะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกับดินปลูกนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้ามีกาบมะพร้าวสับผสมกาบมะพร้าวไปได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยก็คือมีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ เรียบร้อยได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ช่วยของดาววันนี้ก็จะมีสายรัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะหาที่ตั้งวางก่อนนะคะ เราก็จะจับพลูด่างของเรานะคะ เสียบลงไปแบบนี้ เสียบข้างค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวนที่ข้างกระถางนะคะ ใช้สายรัดเป็นตัวช่วยในการล็อกพลูด่างของเราค่ะ รัดแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนแบบว่าจัดแต่ง ต้นไม้ของเราเลยนะคะ นี่เราจะจับพลูด่างของเรา รัดแบบนี้ ริมๆตรงนี้นะคะ เราก็จะเอา พลูด่างเล็กๆยัดลงไป ก็เป็นเหมือนแบบว่าการจัด กระถางเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะนี่ อันนี้เราก็จะ จิ้มฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มาฝั่งนี้ จะได้สวยๆนะคะ แบบนี้ อยู่ที่ จินตนาการเลยค่ะ เราชอบในการปลูกแบบนี้นะคะ เราได้ใช้ ไอเดียและจินตนาการของเรานะคะ ในการปลูกต้นไม้ค่ะ อันนี้ดาวก็จะกดวัสดุปลูกข้างบนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้วัสดุปลูกของเราเนี่ยมีความแน่นค่ะ ให้แน่นๆ เหลือตรงนี้ว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหามาใส่เพิ่มค่ะ ส่วนข้างๆตรงนี้นะคะ
อีกด้าน
เราจะใช้เป็นพลูด่างที่มีความยาวนิดหน่อยนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะใช้เป็นพลูด่างสั้นๆได้ไม่เป็นไรค่ะ จัดช่อข้างๆให้ดูเต็มๆค่ะ จะได้ดูสวยงามนะคะ เวลาทำไปก็กดๆให้วัสดุปลูกของเราเนี่ยมีความแน่นด้วยนะคะ สำหรับด้านบนนะคะ ดาวก็จะจัดในการจัด ดาวก็จะจัดพลูด่างของเราเนี่ยให้เป็นพุ่มก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะ ทำการจิ้มลงไปนะคะ เพื่อที่จะได้สวยๆนะ จัดพุ่มก่อน เสร็จแล้วก็จิ้มลงไป
อารมณ์เหมือนแบบว่าพุ่มดอกไม้นะคะ
อันนี้ดาวก็จะใช้พลูด่างหลายๆชนิดเลยนะคะ จะได้มีความหลากหลายค่ะจัดเป็นช่อแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ
ดาวจะจัดเป็นช่อแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ แบบนี้
เวลาปลูกก็กดให้แน่นๆนิดนึงนะคะสำหรับวัสดุปลูก และถ้าวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันน้อยลงนะคะ เราก็เอามาเติมได้ค่ะ จัดเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูกลงไปให้แน่นๆ วิธีนี้เราจะได้พลูด่างที่แน่นเต็มกระถางทันทีสวยทันทีเลยค่ะ หลังจากที่จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาตัดสายรัดที่เรารัดข้างๆเนี่ยออกให้หมดเลยนะคะ พอเรียบร้อยแบบนี้เราก็ไปหาลวดสำหรับแขวนค่ะ มาคล้องให้ทุกด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปรดน้ำกันค่ะ สำหรับวิธีการรดน้ำนะคะ ก็คือเราจะเอาน้ำใส่ไว้ในกระมังเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งวาง กระถางพลูด่างของเรานะคะ แช่ทิ้งไว้สักพักเลยค่ะ ไว้ข้ามคืนเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราแช่ไว้สักพักใหญ่ๆเลยค่ะ จนวัสดุปลูกของเราเนี่ยดูดซับน้ำได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่แขวนที่ดาวทำไว้กับตะแกรงพัดลมก็ไปลองดูคลิปเก่าๆดาวได้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆกับการปลูกพลูด่างให้เป็นพุ่มสวยทันทีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปหาพลูด่างที่แบบว่ากิ่งยาวๆยืดๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีพลูด่างสั้นๆ และใช้ยาวไม่กี่อันเราก็สามารถจะทำพลูด่างให้เป็นพุ่มสวยแบบนี้ได้ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ